สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาถ่ายอัปเดต พาพี่น้องมาเบิ่งผักสีดานำกันจ้า หลังจากที่มันถิ่มช่วงไปโดนเติบพี่น้องเอ้ย ก็ห่างหายไปหลายมื้อ คายาก บ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย คายากขายของแนว เทิงแล่นห่อผักสีดาบาดนี้ มาถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อน หลังจากเพิ่นทิ้งช่วงไป เพิ่นบ่ดกว่าหั่น บาดนี้ดกขนาด กำลังออกหมาก ห่อไปนำสองสามมื้อก็ใหญ่นำก้นอีกพี่น้องเอ้ย รอบนี้ดกขนาดพุ้น หมากน้อยก็หลาย หมากพอห่อก็หลาย พุ้น ห่อไปนำ กำลังรุ่นนี้แหละ แฮงหลายคักบาดนี้ อันไหนมันพอห่อก็ห่อไปพร้อมจ้ะ หย่อนห่อไป เพิ่นกำลังแซมขึ้นกันหลาย นี่ห่อไปสองสามมื้อ พอห่ออีกแล้วก็สิได้ห่ออีก บาดสองสามมื้อใหญ่พุ้นน่ะ เต็ม เบิ่งว่าเพิ่นสิดกเต็มต้นเลยบาดนี้ กากซากอยู่พี่น้องเอ้ย กำลังสิใหญ่ ออกรุ่นพร้อมกันนี่มันสิหลายละบาดนี้ รุ่นห่ออันเมื่อกี้ ที่เป็นเหลือรอดมาจากรุ่นที่พวกตอนเพิ่นสิไว้ ก็เริ่มได้เดินขายไปแล้ว บ่พอหันสิขายพี่น้องเอ้ย ขายดีหลาย สีดาใหญ่บ่ทันขายบัดนี้ รุ่นนี้กำลังหลาย อีกสองสามมื้อก็สิพอห่ออีกแล้วนี่ ปาไว้ ห่อใหม่ไป กลับขึ้นมาทุกนี้ก็ใหญ่อีก รุ่นออกใหม่นี่หลายขนาด บ่ทันโดนสองสามมื้อ ไล่ๆ กัน ดกขนาด กำลังออกใหม่ ดก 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 คันบ่ดกก็บ่มีหมาก วันนี้กำลังเริ่มออกหมากออก ห่อต้นหนึ่ง ว่ามันสิเป็น 100 หน่วย ดกขนาดเลย ยังแถวนี้กำลังสิเริ่มใหญ่บาดนี้ แม่นหมดเลยพี่น้องเอ้ย ดกขนาดเลย เต็ม กำลังพอห่อ เต้าเหรียญ 5 เหรียญ 10 หลายละบาดนี้ ใหญ่กว่านี้จักหน่อยก็ห่อได้เด้อพี่น้อง นี่ยังน้อยอยู่ อีกจักหน่อย แล้วพอสองมื้อพอห่อ มันสิห่อก็สิน้อยโพด เต้าเหรียญ 5 ซ้ำเหรียญ 5 ซ้ำเหรียญบาทก็บัดน้อยโพด นี่ก็เหรียญบาทจักหน่อยก็ห่อได้ โพด กำคึกมึกเลย มาดูมาชมนำกันเด้อจ้า ช่องสมศักดิ์เจริญฟาร์มแชนแนล กดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อจ้า จะได้พลาดคลิปใหม่ๆ เอ้ย ช่วยกันเด้อพี่น้องเอ้ย เกษตรกรนำกันเด้อ เอ้ย หลายหลาย ห่างหลายมื้อ เฮาก็สิได้มาลงคลิป ถ่ายคลิป โอ้ย ได้มาห่อ นี่ ก็ห่อ ได้ละมา ห่อได้ แต่มันอยู่สองหมากนำกัน หมากน้อยหมากใหญ่ หมากน้อยเฮาเด็ดออก เอาแต่หมากใหญ่ไว้ก็ได้
Bluetooth mode.
คลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วจ้า พ่อใหญ่สิเปิดเพลงละบาดนี้ เปิดเพลงนี่ละบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้อง คาแต่ฟังเพลง ดกขนาดเด้อพี่น้องเด้อพุ่น นี่มันใหญ่เฮาก็ห่อไปนำ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วจ้า สวัสดีจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า มาเบิ่งมาชมนำกัน ขายดีขนาดพี่น้องกับบักสีดา พอขายเลย ใหญ่บ่ทัน ก็สะอ่อนยังวะ ได้เฮ็ดแนวอื่นขาย ถ้า คลิปนี้ก็มีเท่านี้จ้า สวัสดีจ้า